อยากกินขนมนี่ไก่ช่ำใดก็ย่าง สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ สีทุกทาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าดึงเด้อ ยังไม่ดอก ตอกขี้ตมนะแนมข้างนี่
โอ้เนี่ยแม่ โอ้
ยังไม่ดอก ยังไม่ให้นี่มันมีขี้ตม
แม่
จมไปสั่งเด้ บอกพ่อบุญโลด พ่อบุญเฮ็ดหยัง ฮะ บอกให้พ่อบุญมาหลับบ่
กินนม
อืมกินนม บอกให้พ่อซื้อมาแม่บัดนี้พี่ย่างมาพี่รุนบ่มีขี้ตมย่างมาให้ให้แม่พี่ จะพามาแบบบ่เออพามาแบบแจ็คน่ะห้อยล้อเออพาน่ะ ห้อยล้อเออพามาน่ะ มันต้องขี้ตมนี่ดอกมาทางนี้ พี่ลูกย่างมาทางพี่ย่างมาพี่ ย่างมาพี่ ย่างมาทางนี้ย่างมาทาง ไปอีหลานย่างก่อน อีหลานย่างก่อนย่างมาทางเด้อทางเทิงมัน ย่างทางนี้เออย่างไปแล้ว ย่างไปย่างดิมๆเด้อ อะไรลูกมา เดี๋ยวเขาจะมาล่างเอา เดี๋ยวจะมาล่างเอา อ่ะไปย่างมา เมื่อล่างเพื่อนเขากูไป <laughs> นั่นแหละตัวหักอยาก เออ ตัวอยากขนมมาสิแหละมันก็ต้องย่างไปสิแหละมันเปื้อน ขี่รถไปไปย่านมันล้ม หมื่น อีปุ้ย ปุ้ยขี้ดื้อมั้งกูย่างไปอีกลูกย่างย่างไปขำ ย่างมาขำมึง นี่นี่ขำวันนี้วันนี้ฉันมีขี้ตม ไป
เฮ้
ผู้ผู้ย่าง
กล่องวาด
ย่างไป ย่างมือเพื่อนเอาไปให้เมฆชิร่างตีนให้นี่ มาพี่ใด มาพี่มาล้างตีนก่อนไปล้างขี้ตมก่อน ปุ้ย มาพี่แม่จะเอาไม่แส่ให้เราไป ปุ้ยอย่าดื้อได้ เฮ้ย จะพามาหรอบ่ พายังหัวมาอยู่ พาลงไปเอาหมักผ้าเพื่อนในตู้ ฮะ มียังโด มียังแงะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
หมักพริก หมักพริกแล้วลูกไปไป มาให้พี่แม่สีด่างให้นี่
ยัง
อืมเอาท้องกลับมาหุ้ง ยังมาไปแม่สีด่างให้นี่ มาไปมาไป เอาไว้กัน อ่ะพี่มาล้างพี่ อืม ใจล้างก่อนเลย อืม อืม ร้อนนะบ่ อืม หุกแล้วแม่ หุกแล้วแม่ตีนค่ะ อ่ะ อืม เออพานั่นมาแท้ เอานั่งลง พ่อบุญโทรมาเดี๋ยวโทรหาพ่อบุญก่อนอ่ะ นั่งลงนั่งลงนี่นั่งลง ลง เออ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ บ่อยากซื้อยาเด้อขนมเด้อเด้อ ฉันเมื่อยเด้อ <laughs> นี่เสือกะชิคกี้แท้ จ้ะ สบายดี อะคืนบอล อีหลาคืนบ่ลูก อืม ซื้อขนมมาแล้วกะ นอนพี่น้องเนาะง่วง เพิ่นง่วงแล้วก็นอน ตื่นมา กินขนมแล้วก็นอนตื่นแล้ว ตื่นแล้วป้าลุงเอ้ย ตื่นแล้วจ้า
ก็กินนะกิน
เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยววางกล่องไว้ก่อนเด้อ วางกล่องไว้ก่อน
กัน
เอ้ยอย่าล่นนะจ้ะ โอ้ทับไม่จ่อยแตกไป อืม มีตู้เอ็นยังนะ เออ ผมมีตู้เราเห็นยังบ่ เป้าข่าวขาดบ่ตู้ล่ะ
ตัวเดียว ขอขอว่า ไอขาดนะ
ขาด
ตู้ขาดบ้า
อีหล่าอย่าให้ตู้เลยเด้อ ตู้มีตู้เฮาได้นะ อีหล่าอย่าให้ตู้เลยเด้อ
ตู้ไปเหรอ
อืม
ตู้ไปเบียดเหรอ
อืมตู้มาดินน้ำวาด ตู้มาดินน้ำวาสนา
ตู้ไปเบียดเหรอ
อืมพอตู้อยู่นะ เดี๋ยวตู้มาหาบ้าน
ติ๊กติ๊กติ๊ก อืมไหม
อ่ะเจ้าแม่อยู่เจ้าแม่แม่หอมแล้วว่าแม่อาบน้ำ
อื ม
อืมทางนี้ได้ทางนี้ได้
อืมไปเจโอ้โอ้โอ้
ทางนี้ได้ อืมอืมอืม
โอ้โอ้
ฝนไม่ได้ตกมันนี้ป้าลุงหยุดแล้วเนาะ
โอ้ โอ้
อ่ะหอมมึงดูหอมแก้มมึงนี่ดู
ติ๊ก ติ๊ก อืม
หอมมึงอยู่แม่อาบน้ำแล้วมึงกิน
บอกไง
ใส่ดู
บอกไง บอกดีนะบอกไง
อีตายยังเจ้าหายเราอุ้มเมื่อกี้เนี่ย บ่ ตายยัง
มาได้อุ้มนะ
พอเออพอเอ้ยมิว
ปลามิ้ว
พอมิว
ปลามิ้ว ตายตายอย่าไปเลยตาย
ไปใส่ลูก
ตายไปเลยตาย
เฮ้อเฮ้อ
ตายไป
ลูกอยากไปใส่
โอ้เนี่ย
เนี่ยไม่ตู้เราปัดเฮือนนะ ตู้ลูกแท้จ้ะบุปัดกะยาจ้ะ
ตัววันนา
แม่ไหนก็พาปัด
หางานป้าปีนี้
บ่บ่เฮ็ดกะยาตู้เดี๋ยวสิเมื่อย
ตัวเมียตัวใด
ตู้เอ้ยบ่เฮ็ดกะยาจ้ะ
ตัวเย็นนะ
มานอนอยู่พี่
ฮันพี่
เดี๋ยวว่าสิปัดหรอก
ก้ามโค้งประตูหักแม่นอยู่
ตู้หักกลางโค้งเนี่ยเด้
ก็ใส่ตู้ไว้ หาหกก้าม เราหาเก็บใส่
ประตูประตูเลย
ตู้ จ่อยเอ้ย
เพิ่นห้องเจ้าแน่แม่
ก้ามโค้ง เออโดย นั่งงาน
ปัดเฮือน
เอาเพื่อนให้บ้านกันเลย
ปัดมือหนึ่งสิบลบกับหกคือเก่าแม่เอ้ยมาขึ้น
ไป เรียนบาทบ่
เออป้าเทือนวาดกันเด้อ
ปัดเฮือนบาดบ่ดิ
ป้าเทือนวาดกันเด้อใช้ปอนเมื่อวันนี้
โอ้
หยอกเมื่อของข้าวอันนี้เหรอ
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวคุณ
อ๋อ
กินข้าวข้าวพุ่น
ตา ตาเล็กได้อันอุ้มเจ้าเมื่อกี้นี่
แต่เล็กอันอุ้ม
อืม
ว่า
แต่เด็กได้ไปไปไปเลยไป
อเล็ก ไปใช้ไปใช้
ไปไปจังจังจัง
จอยไม่จอย
จัง
เอาสบายดีกันสบายดีงามๆกัน
เอ
สบายดี
บายด
สวัสดีกัน
ี บายดีไหมลูก
สบายดี สบายดีป้าลุงจ้ะ
อืม
อืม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  อืม
ทำแล้วคนหลังมาแต่นา
คำแล้ว ตู้มีตู้อาบน้ำเลยจ้ะ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำอาดู
อาบน้ำแล้ว
ตึง
ให้ตู้อาบบ่ของน้ำฮะนะให้ตู้อาบบ่
อาบน้ำบ่นางบ่
ให้ตู้อาบบ่
อาบน้ำแล้ว
บอกมีตู้ไหมบอกมีตู้ไหมตู้ไอ้อาบบ่เถอะ
อืม
อาบบ่ บ้านได้อาบบ่
อาบบ่วะ อืม อาบบ่ อืม
โอ้ยมิงขี้เต่าบาดเด้
อืม
โอ้ยมิงขี้เต่าบาดอืมมีเอาเด้
อืม อืมอืม บ้าบ้าบ้า บายดีกันเนาะนะ
เห็นบ่ไม่ตู้
บ้านกันเนาะ
เห็นบ่ไม่ตู้
อืม
เฮ้อ
อืม
เฮ้อ
อืม
มือตื้อมือตื้อมือตื้อมือมือตื้อ
ตีไม่ตีตีตี
มืดตื้อ
เอ้ ยนี่เด้แจ้งนี่แจ้ง
นี่แจ้งเลย
แจ้งเด้ เอ้ย เสือเสือนั่นแน่ เสือสปอนแน่
เออ
กินบ่กินบ่กินบ่ขนมมก ใช่ ใช่ใช่
กินว่าสักกินมก
เสือสปอน
อืม แซ่บอยู่ มันอ่อน อืม
ใครใครคืองามแท้
อืม
เน็ตเบิด
ยำ
เน็ตเบิด
มึงถึงเมื่อมึงเมื่อลูกบ่
บอกลำเมื่อไหม
คือนอนกูบ่
ลำเมื่อมันเมื่อลูกแม่จ้ะ
ไปเมื่อไป
มาหน่อยห้องหาแล้วพอดีนะ
อืม อืม
เอาเขาสิห้อง
อืม
บอกบอกลำเมื่อไหม
บ้านอาบน้ำมัน
อืม
ได้ที่ไหน
เอออาบ้าจะไปอาบน้ำให้แม่จ่อยชื่นใจห้องพาห้องพาพามาอาบน้ำมันกันแน่เดี๋ยว มาแม่มาแม่ ขับไปจ้ะ ไปอาบน้ำมันชื่นใจ
โอ้ เอาว่ามันคือใจยังลูก
อาบบ่น้ำให้ ให้ใครอาบให้ มาบอกแม่ก่อน มันไม่ตู้หรือไอ้พาหรือไม่จ่อยใครอาบให้
ของจูบ่
ใครอาบให้
ให้ไปอ่านให้
ให้ใครอาบให้ มาบอกแม่ก่อน
ให้ไอ้ผ้าบ่ลูกบ่
ให้พาบ่ ฮะ
ให้ด่าตีบ่
ไอ้พาอาบให้บ่สระผมนอนนุ่มๆบ่บ่สระกะยาเหมือน
อืม อืม อืม
สระแต่เมื่อวาน
อืม
มาแต่หน้าก็อาบน้ำดีแหละเมื่อวานล้างโดดกับสลัดตีแล้วก็
เจ๊ อืม
โอ้ โอ
ฮักตายไม่ฮัก้
ย
ฮักตายไม่ฮัก
แขวยังบองอยู่ข้างนี้ยังบุ่มเข้าไปอีก
อืม
บอกว่า นี่นี่แขวแม่ยังบองอยู่ ว่าตามยังฮักเวิดแบบนี้
เอิ้นหลาตีไปอาบน้ำให้ว่าเด้ไป ลาเอ้ย
นอนน้ำลายตีเด้อ
อันนั้นมีหลาตีเด้อนังเด้อ
สิหายบ่เนาะนี่ติ
มาให้อันนั้นละ
ดองมึงเด้อดองนอนมันกับแดดตีเด้อ
อืม แล้วก็อีหลาตีอยู่ห้องเด้อพี่ตู้จะกลางมุ้งนอนพี่ อืม
หืม
คุ้มกับแปดเก้าโมงก็ได้มันมาเนาะ
อายัง
ยังไงเสียว
ยัง
กินซีนบ่
มีกินบ้าง
เอาไม่ร้านกินแน่
ได้กินนะ
อ่ะท้องเอาซีนไม่ร้านกินแน่
ร้านนำว่าได้
อือตีแม่วะสะ
อืม
มันสิตีแม่
มันจะตีแม่บ่แกล้งแม่ไหม
อุ้ยเจ็บเลยมึงแน่นะจะเป็นจะเป็นเนื้อแน่นอันนี้
เป่าอะไรไหม
จุดเลยอันนี้
เป่าอะไรไหม
นะ ปลาแม่ไหม
อาทองมาดิอาทองมาเลยนะ อาทองมาเลย
อืม
เออ
เนี่ยอาทองไปกินซีนมาเลยนะ เออ ทองกินซีนบ่อนว่ะ อาทองอาทองกินข้าวกับดินหมู ดินหมูตุ้ย หมูตุ้ยนี่บ่ออกแต่เฮิงแล้วหมูตุ้ยเนาะ
อืม
หมูตุ้ยนี่บ่ออกแต่เฮิงแล้วหมูตุ้ยนี่
ออกถึงเลย
ตุ้ยอ่ะตุ้ยอ่ะตุ้ยอ่ะ
หลับไปละมาเนี่ยหมูตุ้ย ปลาแกง ออกเรื่อยพวกนี้ก็ แล้วก็มา คุยเอาอยู่พอปานนั้น
มันเริ่มมาออกไก่เลยได้
เออดอกไก่แล้วบัดนี้ เลียวมันจะกินไก่มาแรงอย่างนี้ไก่
บ่ได้ยินแต่เฮิงก็ได้แบบพวกกันสัตว์ปีกพวกแบบนี้นะ
ไก่จะกินเลียวมาแรงอย่างนี้ อืมอืม
เมื่อนั้นแดมหนอกนกอีซี่นี่
หากระดิ่ง
อืม
มาออกไก่ว่ะ
อ่ะออกนกอีซี่แล้วก็มาออกไก่
อืม อืมออกสัตว์ปีกลายเลย
สี่สิบตัน
อืม
อย่าเฮ็ดอ่านั่งอยู่กะ เฮ็ด
เก่งฮะ
ดื้อได้
มันจะให้มาแรงอ่าได้เห็นมาเยอะ
เก่งฮะ
นะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดนะ
ไปดิ
เอาไปดีก็มาอยู่
ไปดิ
เอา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 
เปิดพัดลมให้อ่านนะ
เดี๋ยวพรมไป
ไว้แล้วตัวนี้นะคน
อืม
เอามือตี
มือมือลูกมือจิ้มลูกมือจิ้มโอเคค่ะได้ละ
บ่ได้
บ่ได้เอามือลูกมือ มือกดลูกมือกดเอา อ่า
เออมือกดเอาดูละมัน
บ่แม่นตัวปิดตัวนะขึ้นมาอีก
ตัวที่สองลูก
เออ
โอเค
ได้ละ
เก่ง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 
เก่ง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 วู้
ปัดมือได้ลูกไปใกล้ๆกันเด้อ
วู้ เก่งเก่งมากเก่งมากมาไกลๆลูก
อีตา ตายังหน้าหัวยวงนะซื่อ
จ้ะ
นะจากขนมจากก็ซื้อมา
อ่ะตอนนั้นเห็นได้มิวซี่ใช่
ยังวะ
อันอีเมยเนาะนี่นี่นี่พอตัวซื่อนี่บ่ะ พาว่าลาวอีตาลาวว่า <laughs> อีตาเพียกว่ายังคิดได้เกิดอะไรก็หัวแล้วพักกันหัวแล้วก็ไม่ได้ถามเลยได้ว่าชื่อหยัง
สิ เออขาเป็นนั่นขาจ้ะ
พอดพอดเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อ
จำอันนี้ก็ ลาวแม่นลาวกับตาเล็ก
แต่น้อยบ่ น้อยน้อยบ่คือหยังวะ
ตาเล็กบ่แม่นบ่
มันจะคือกัน ฮะ
แม่นตาเล็กบ่
แต่เล็กว่าผัวมา แต่น้อยน้อยเนาะ
ตาเล็กตาน้อยผัวผัวแม่ไม้บ้าน
เออแม่นว่าอันนี้ก็บ่จักคือกัน ลืมเลย
ผัวน้อยพาอีบ้านห้อง
อืมอืม
เล็กบ่ เออ
จะเป็นจังเลย
เล็กจ้ะ เอาบ่เป็นเพิ่นเอา
อ้า แต่ดอกกระลิงเนี่ย
ล่าง ล่างรถแล้วรถเขาเอ้าสูบ่ได้เอาเมื่อบ่นี่ว่ะ ยังเมื่อเพิ่นว่าอื้อว่ะ เอาเมื่อดอกกล้วย ช่างช่างเขาช่างเขาญาติกัน
เนี่ยก็คนเนาะ
บอกเอาเมื่อก็นักบอกว่า
อืมอยากบอกข้าวเนาะ
นั่นนักนะ
บอกปลอดภัยแล้ว
ขี่กับพ่อขี่ไปเขานะลูกนะเนาะเอาว่ะใส่หยังเขาก็เฮ็ด
เนาะอืม ดู อืมดูเนาะ
เฮ็ดเบิดอยู่
อืม
ให้มันเฮ็ดหยังน่ะสบายเลย
ไม่ยาก ตัวมันก็จะมานะมาแล้วเราไปบอกกันฟังเลยเนาะเอาเต็มยกไปเลย
อืม
อืม
อืมกดไว้
กูจะบอก
ผู้ใดไผบอกผู้ลางคนเขาบ่ได้เฮ็ดแหละ
คุณคนคนไปไม่บอกแล้วคุณคนบอกเขายังเห็นนางเลยดีดูแล้วตัวเอา
บอกเขายัง
อันนี้เขาเห็นบ่ต้องนั่นนะหา
ถ้า
อืม
ถ้า
ถามหาเสียมจก
ถ้า
อืม
ถ้าบ่แม่นเมียบอกก็เลียรอ
อืมเนาะ
อันนี้ย่างมาขนาดเฮาบ่ได้เห็นเลย
เราไม่ได้เห็นกูก็ไม่ได้เห็น
เฮาน่ะบ่เห็นได้ยินแต่พาเว้า
เฮาบ่ได้เห็น
กูไปฮอดจบแล้วกูยังไม่เห็น
เฮาบ่ได้เห็นเลยว่า
อืมอืม
มีเสียมจกบ่
อืม
ถามเมีย
อืม
ตะกี้ว่าถ้าเขาอัน ตอนแรกว่าสิไป หาเฮ็ดได้ไปบอกว่าถ้าสู่เฮ็ดนะกู กูให้สู่ขี่รถว่ะ
อืม
อืม
แต่ของเขาเอามันเราอยู่ไปอยู่เนาะ เอา
ก็บ่ได้ไปถามอีกอย่างนึง
มึงก็ถามมันนอกว่ามีงามนาง
ถามก็ถามได้หรอไปสิถามบ่ได้เนาะ
อืม
อืม
ถามมันนอกว่ามึงก็เอาบ่บนว่า ดูจับแต่ผัวแต่เมียดูจับ
เรื่องเอานะก็เอาแล้ว
ยกน้ำยกในดิ
โอ้ยเราดูได้ตานาง
เสียหยาเสียหยัง
อืมนี่นะเธอตา
อืม
เราดู
อ่า
สุดท้ายจะปีนึงของไทย
พาพามีนาเฮ็ดเราพาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ได้แหละนี่เนาะ
อืมเราดูแล้ว
ได้เฮ็ดเป็นเบิดอยู่
แม่นๆกินแม่นบ่
หน้าหน้าถูกที่ตะกี้นี่ใส่
ฮะมันเป็นป้าบ่เรา
หน้าถูก มันถูกไปแต่คือหน้าโคกเลย
คือกันกับนาแล้วจะบ่จื้อแม่หน้าไผว่าจะไปแท้หน้าเจ้าของ
อ้ามันยังเป็นให้ได้นางเลยนางไปตู้
เป็นกะเป็นลูกมันซื่อ
มันไม่ได้ถูกไปไหนเนาะนางเนาะอืมลูกมัน
อืม
ๆมันหลายปีอะมันบ่เป็นเพราะลูก
นี่อ่ะตัวตัวมีมีแต่กกติ้วกกช่างในตอน
เออ
ติ้วกับน้ำคันนามันที่ชื่อ
ให้นากินน่ะ
กกติ้วกก
นางเลย อืม
กันน่ะบ่จื้อ
กกไม้ก็ใหญ่เบิดเลย
มันอยู่น้ำคันนาสิเลยหนูมันมาอืมอืม
บ่อันหน้าโคกเท่าน่ะตะกี้ก็เป็นไร่นาบัดนี้นั่น
อืม อืม
ไปเฮ็ดสวนมันเนาะ
มันไปมันบ่ได้เป็นไร่นาแล้วมัน
มันบ่มีติแต่
เออมัน มันเพียงไปเบิดแล้วแล้วก็ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นเบิดแล้วบัดนี้
เออ ตู้ก็จนมาเฮ็ดทานแล้วมันอยู่แต่น้ำคันนะ น้ำไหนาบ่ได้มี
งามแน่
แต่ตะตื่นคือเก่านาง
ลูกสาวไปเด้ ลูกสาวไปเด้ บ่
อืม
ลูกสาวไปคืองามแท้
ไปให้ละอุ้มเฉยว่า
อืม
มึงอีกาดว่ะมึงงั้น
พิจารณาดิ
พิจารณาตัวเองรอดมึงว่ะเห็นหน้าบ่ได้เหม็นมึงนะว่ะ
เราบ่ได้มินติ
บอกอ่ะให้อุ้มลูกว่ะ
เพิ่นว่าเราไล่แมวให้ได้เพิ่นว่า
ไปเบิ่งแมวบ่ว่ะ
เพิ่นเราไล่แมวให้ได้เพิ่นว่าได้
อื ม
สร้างดี
โอ้ยเห็นบ่คิดฮะมินที่ทุยมันให้อุ้มมันสิให้อุ้มนะ
มา
ทิศนะ
มา
อืม
เราสิเมื่อเราสิเมื่อเลย
อ่า เราสิเมื่อแล้ว
ถามแล้วลูกแล้วเราเมื่อแล้วบ่
สิเมื่อแล้วบ่อ่อย ถามแล้วอยู่ มาใหม่อีกบ่อ่อยอ่ะ
อื่นมาอีกบ่จะถามแล้วลูก มาอุ้มบาดบ่เหรอ
ตกแล้วลูก
อืม ถามกันนะเอ้ย
ห่านห้อง
อืม
โดยแล้วอะ โดยเลย
อืม
แล้วสิเมื่อแล้วสิพากันย่างบ่ บ่ สิพากันย่าง
พอแห้งนอกเราบอกข้าวปอก
เออหมกข้าวอีก
บอกเราแล้วก็ยังคำเลย มือที่สองสองมามา
ฮะ
เอาจูเอาเมื่อติ ไปบ่อยเมื่อ
บอกเพิ่นอะไร
เอาเมื่อ
สิบานย่างแต่
เอาย่านคงย่าน
อืม
นั่นน่ะมันลืมข้าวเลยในน้ำข้าว
นักว่า เอาแล้วเรามาให้ลูกมันกินได้
เนื้อเขาเรียก
เนี่ยแต่มันนักได้มาปอกคนกูว่าอยู่
ฮะ น่าเกิดอยู่
นักเติมแน่เนาะ ข้าวนักเป็นน้ำบ่
น่าเกิดได้เลย
บ่เขาปอกกาบมันออกคือมันนักมาได้คือมันคือปอก
แล้วนี่มาข้าวดิบนี่
เออ
น่าข้าวดิบนะ
ข้าวไม่กินแล้ว
พอมิ้วขึ้น
เอามิ้ว
ข้าวมิ้ว
พอเจ้าได้สายซื้อยัง พอเจ้าซื้อยัง ฮะ
เกิดเป็นกาดพ่อบ่ต้องบ่ต้องย่างถือขี่รถนะเมื่อ เกิดเป็นกาดได้ไปเอาข้าว
เอาเมื่อถือแล้วเกิด
เกิดผิดไปวะ
เกิดหัวมาไปแล้วเตียง เกิดติดมันใจ
เอาแล้วสิ
เกิดเตียง
แล้วข้าวกับมึงเกิดเก็บเกิดเลยไม่ใช่
เออ
เกิดค่ะ
เกือบลาบลายเกือบว่าทองมาโอ้ยเอารถไปไปช่างมันถือไปช่างลาบลาย
อ่ะมันมีแต่เกิดอันมันสูงในตู้
เฮ้ยเราสิเมื่อเราสิเมื่อแล้ว
แล้วเอารถออกมาไหม ขึ้นรถออกมา
โดยใช่แล้วอ่ะ
เมื่อน้ำบ่วัด
ก่อนตายยังคือเราเขาเตียงกันอยู่
อเล็ก
อ่าเขาว่าถือก็ว่าอยู่
เออ
อเล็ก
ไอ้เขาเตียงกันอยู่อีตาจังอีตาน้อยวะตาเด็กวะตาน้อยวะอยู่
ตอนน้อยอันพอพอน้อยอีบ้าน ตอนน้อยพอผัวเอ้ยมาผัวแม่มาอีบ้าน
อืม
เอาอยู่
เมื่อบ่วัด
เอ้ามื้อนั้นอีมิวแล้วมันท่วงว่ะอันนั่นซี่แชน่ะน่ะว่ะ
มันที่เทก็ก็เข่านะ
เอ้ยพ่อตัวซื้ออีตาเล่าอีผ้าว่ะอีตาเพียกหน้าว่ะก็หัวแล้ววันนี้
แท้จริงมันที่ว่าเล็ก
เออ
มันชื่อว่าเล็กได้เนาะนางอืม
เด้ เออ
ไปไหมเรากุญแจเอารถออกมาไว้
อืม
บ๊ายบาย
กุญแจต้อง
โอ้
ไหมลูก
ให้มา
บัตรเพิ่นถือไงบัตรบัตรบ่ถือก็โอ้ยเวนหนึ่งอยู่แล้ว
จ้าเออ
จ้าอ้าวว่านี่นี่เคยมือแห้งเมนกว่าเจ้ากาดแหละมึงบ่เมนเนาะซื้ออยู่บัดเนาะ
โอ้ยมึงแน่ทิดมันน่ะ
นะ
กายแล้วจะชิโร่
มันจะหอมดิ
ยังไงอุ้มวะ
อืม
ที่แต่ฉิดมุ้ง
เออแต่อาทิตย์บ่อุ้ม
อืม
ให้ละเมื่อยลูกคำเลย
บอกไปตามเพลงมันในนางเอ้ยดิกหน่อยจักที่ไปจ้ะ
มันบอกตามมันแหละ
อืมบัดมันอยากให้มันก็บอกอืมอืม
คำเลยให้ให้ให้สปอนเมื่อช้า
มือนะเป็นตะแพงได้เลยเฮ็ดตะปุยอยู่
อืมเมื่อทาหอหรือว่าเมื่อน่ะ
บ่แล้ว
ขนมนี่คือคือมาให้
กาด
กาด
ลายอันนี้ ฮะ
ว่าตาว่าเนี่ย
กาดเมน มาลูก
เกิดกับจำกัดไฟเหม็นกัด
กาดเมนเพิ่นว่า กาดนี่เมนอันนี้กาดนี่
เฮ้ย
เออ
จะกาดจะกาดน้อยใจว่าห่วงอยู่
ลูกมึงคู่กันอยู่บ่คือเอามาหลายแท้พี่น่ะขนมนะนาง
คู่กันอยู่บ่
คู่กันอยู่บ่ลูกมึงน่ะขนมนะแม่มึงน่ะได้กินอยู่บ่
ฮะ คู่อยู่แล้ว
ยันว่าบ่คู่กันว่า
เอาไว้ให้พวกที่ชามันอย่ามันอย่า
นี่น่ะ
ป้าไว้ซื้อให้เจ้ากาดมาล่างให้ซื้อ
อืม
หมอมาล่าง
คนแนวในปีนยังนะ
แล้วไอทิศมาเลยนะ
มาละ
เด้อันลำนี่อ่ะเมื่อยเพื่อนกูแน่อ่ะ
ฮะ
อืมอันดำ
อันลำนี่เมื่อยเพื่อนกูแน่
หมายไว้
อันรับเบอร์ให้สบายไหมฮะ
มายังมันมีอยู่ล่ะ
เออ
เออ
เออได้อยู่ละ
เมื่อยเพื่อนกูแน่เพื่อนอ้วนกู
เมื่อยเพื่อนกูนะ
เพื่อนอ้วนกู
เพื่อนจะมาก็ได้แต่นี่
อืม
เมื่อมีตู้
เมื่อยตู้
เออเมื่อเพื่อนไม่ได้
พอเราได้ว่าดี
เออ
ไอ้ปอนมาให้คำแท้อะไรเนาะ
อืม
กูได้ กูได้นั่งกินของใครเหรออะไรเนาะ
ได้บ่ได้กินให้เราน่ะ
มีใช่
มีหยังติ
เออ
บ่มีหยังทำติ
มีนะ
เพิ่นว่าสิไปเอาหอยเด้ว่าเพิ่นว่าสิไปหาหอย
ติ
อืม
บ่ได้ช้ำหอยติแม่นเลย
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ข้าวได้มือให้มัน
คือว่าเอารถมาส่งน่ะสิย่างมาหาหอยไม่ได้นะ
เออ
อ๋อ
เออ
แปลว่าเผา
แล้วก็ว่าหอยได้เนาะแล้วก็ว่าเคยได้หอยเนาะ
ไปหาหอยเมื่อเลย มันบ่เลยที่มันมันทำ
มันไปเลย
คำเลยมันเลยมันกลายเลยแล้วบาดนี้
ก็ไปอย่างดีเนาะคำแท้หมดแล้ว
เอ้ยป้าสาพี่น้องเนาะจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
อืม
ไปแล้วสบายดีเด้อ
เยี่ยมเนี่ยเห็ดเดียวหาเฮาอีกแล้ว
สบายดี
อยากให้จับจะเห็ด